ฮัดาดูเซตสวัสดีครับเป้คร
สวัสดีครับ บัมครับ
ับ
อืม โอ้โห
Marvel Studio หนังใหญ่โอ้โห
ครับ
เลื่อนมา <laughs> 3 รอบ รอบนี้ไม่รู้เลื่อนอีกป่ะนะ
ครับ
ก็คืออย่างที่หวังว่านะ สถานการณ์โลก
อืม
ยิ่งในบ้านเราตอนนี้นะ โอ้โห
อืมอืม
เดือด คือมันไม่ปกติจริงๆ
ครับ
คือแบบ อันนี้เราก็ไม่รู้ละว่าจะเลื่อนอีกไหม อันนี้เขาบอกว่าเป็นเขาอันนี้ของช่อง
อืม
Official เลยนะ
อืม
Marvel Entertainment New Trailer
ครับ
เขาใช้คำว่า New
อืม
อ่ะดูก่อนเดี๋ยวเขาไปเมาส์ที่หลัง อ่ะ ลืมบอกเรื่อง Black
วีโด
Widow 1 2 3 go
You don't know everything about me.
นี่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฉันทุกอย่างหรอก
I've lived a lot of lives.
นี่มีชีวิตหลายแบบเลย หลายชีวิต เฮ้ย โลโก้เท่มาก แบบ Black Widow เลย นี่เขาเรียกอเวนเจอร์ว่าเป็นครอบครัว
Mistakes.
โอ้ทำผิดพลาดมาเยอะเว้ย
Between what the world wants you to be
อยากให้โลกเห็นฉันเป็นยังไง อันนี้ตอนสละชีวิตใน Endgame โอ้นี่แม่งเศร้าสุดขีด
and who you are.
แล้วคนที่เป็นจริงๆอ่ะเป็นใครอย่างไร เมื่อกี้เป็นไฮไลท์จากหนังเก่าๆอันนี้นี่ July กรกฎาคม เฮ้ย ตอนเด็ก
อืม
เฮ้ย เก๋
I was on this time.
เยเลนาโบโลวา
Unfinished business.
คนละนามสกุลนะ เป็นแบบไม่ใช่แบบพี่น้องจริง นี่โหแม่งทำสีไอ้พ่อเว้ยพ่อไอ้ไม่ใช่พ่อ ไอ้คนนั้น Red Guardian อ๋อ มันเหมือนลูกบุญธรรมปะวะ เออครอบนี่ไงแม่บุญธรรมอ๋อ เขาถึงเรียกกัน sister ใน trailer เก่าๆไงคนเนี้ย อ๋อมันแบบรับมาเลี้ยง อ๋อเว้ย นี่ไงเป็นพี่เนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเอ้ย Taskmaster เดรคอฟนี่ใครวะไอ้ฝั่งผู้ร้าย
เฮ้ยมีโล่ด้วยเว้ย
มันมีทุกอย่างเลยของฝั่งพระเอก มันเป็นนี่ไงฮอกอายด้วย แล้วมันมีไอ้นี่ด้วยไวเบนไอชื่ออะไรแบล็คแพนเทอร์
อืม
กรงเล็บ ซีนนี้น่าจะเด่นสุดในหนัง เห็นทุก trailer เลย ไอ้กระโดดลงมาเนี่ย น่าจะเป็นแบบ act 3ในหนัง
เจ๋งว่ะ
โหแอคชั่นนี่แบบหายห่วง เลิกสื่อ โอ้โห โคตรเท่
นี่
โอ้โห
โอ้ ย
โหแม่งอยากดูแล้วมันเราเห็นมาหลาย
โอ้โห
trailer แล้ว มันเลื่อนมา3 รอบแล้ว July 9นี่ไงเขายอมแพ้แล้วเขายอมเป็น
เทรลเลอร์ว่ะ
Disney Plus แล้ว
มันต้องปรับสถานการณ์ไง
ด้วยแล้ว
ยังไงมันก็ต้องทำ
โหเมาส์หน่อย
โอ้
คืออันนี้ก็ดีตัดมาแบบว่าเราจริงๆเห็นมาหลาย trailer แล้ว
ครับ
ก็เลยลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยอันนี้มันจะมีอะไรให้เราดูอีกว่า <laughs> คือดูยังไม่รู้จะดูยังไงแล้ว
อืม
Black Widow ที่แม่งแบบรอแล้วรออีกเว้ยมันก็ยังอุตส่าห์ตัด มาให้เราดูเนี่ยไม่เหมือนเดิมเว้ย
ครับ
มันก็ยังเห็นซีนใหม่ๆ
อืม
ไอตอนเด็กเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อืม
ครั้งแรกเลย แบบแม่งเปรี้ยวนะเด็กเลยทำสีผม
ฮะ
<laughs> ในสมัยวัยรุ่นเลยโอ้โหมันสีฟ้าคือแบบเก๋เลย
อืม
แล้วก็เห็น Red Guardian
อืม
กับไอเรเชลไวส์ผมจำชื่อ character ไม่ได้เรเชลไวส์แล้วก็ตัวน้อง คือบ้านเขาอะผมเข้าใจว่าบ้านนั้นนะเขาก็มีครอบครัวของเขา
อ่าฮะ ครับ
เป็น Red Guardian เรเชลไวส์แล้วก็ลูกเยเลนาอะไรนะ
อืม อืมอืม
และนาตาชาเนี่ยน่าจะเป็นแบบลูกบุญธรรมอะอันนี้เดานะเดานี่มั่ว
อืม
น่าจะเป็นแบบว่าอาศัยอยู่บ้านนี้เขาคงแบบรับมาเลี้ยง
อืม อืม
นี่เดาเอาน่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ไอ้นี่ที่คุณบัมทักผู้ร้ายมันคือไอ้นี่ Taskmaster
อืม
ในเกมก็มี
อืม
ที่สู้กับ Spider-Man
อืม
ไอ้เกม Play 4เลยอะ Spider-Man Taskmaster นี่แหละตัวนี้แหละแล้วก็ใน comic ก็มีอยู่แล้วแล้วก็เท่าที่รู้คร่าวๆมาใน comic เนี่ยคือเหมือนมันก๊อปปี้พลังของพวกฮีโร่ได้
อืม
ขโมยมานิดขโมยมาหน่อยมีโล่กัปตัน
อืม
มีกรงเล็บแบล็คแพนเทอร์
อืม
มีธนูฮอคอายคือมันใช้ครบเลย
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยในหนัง MCU เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพลังเนี่ยมันจะก๊อปมายังไง
อืมอืม
ก็ต้องรอดูหนังฉายว่าแบบว่าทำไมถึงก๊อปปี้พลังแต่ละอย่างเนี่ยมาได้
อืม อืมอืม
ยังไม่บอกเราและคนใต้หน้ากากเนี่ยคือใครอะไรยังไงเนี่ยก็ไม่รู้นักแสดงเนี่ยเขาก็อุบเงียบเลยไม่บอกว่าใครเล่น
อืม อืม
เป็นตัวนี้
ครับ
Taskmaster
อืม
และ trailer เนี่ยให้เห็นแล้วด้วยว่ามันเหมือนมีคนคุมอีกคนด้วย
อืม
เหมือนเป็นด็อกเตอร์เหมือนที่แบบมาคอยกระซิบข้างหูอยู่
อืมอืมอืม
มีอีกตัวนึงอีก แล้วก็ไทม์ไลน์ของหนังถ้าที่เท่าที่เดากันมาก็คือย้อนความ
ต้องย้อน
ให้ฟัง
อืม
เป็นน่าจะเป็นช่วงไอ้นี่มั้งหลัง Civil War
อืมอืม
ช่วงที่แบบก่อน Infinity War
อืมอืม
ที่เหมือนกลับไปบ้านกงบ้านเกิดตัวเองเพื่อไปทำอะไรยังไงเนี่ยเราก็ไม่รู้ละแต่ไทม์ไลน์เนี่ยคือหลัง
อืม
Civil War ก่อน Infinity War อันนี้ต้องไปเช็คกันอีกทีนะไม่มั่นใจแต่นี่ฟังเข้ามาอีกทีว่าน่าจะเป็นช่วงนี้
ครับ
นี่แหละ เอาแล้วก็สุดท้ายอย่างที่คุณบัมทักย่องยอมปรับตัวละ ฉาย Disney Plus ด้วย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าสมาชิก Disney Plus จะดูได้เลยนะ
อืม
อันนี้เสียเงินเพิ่ม
อ๋อ
มันมีแบบค่าคอร์ส เหมือนแบบ pay per view สมัยก่อนเลย
ครับ
จ่ายตังค์เพิ่มเพื่อดูเรื่องนี้โดยตรงเลยสำหรับคนที่แบบไม่สะดวกที่จะไปชมในโรงภาพยนตร์
เพื่อดู อืม
ก็ดูอยู่บ้านแต่ว่าบ้านเราเหมือนเดิม Disney Plus ยังไม่เข้า
ครับ
ก็เซ็งเป็ดอยู่
อืม
แต่ไม่แน่ไม่แน่รอลุ้นกรกฎา
อืม
อาจจะเปิดตัวในไทย
ครับ
รอลุ้นกันต่อไปเพราะมันก็อีกหลายเดือนพอสมควร
อืม อืม
อาจจะเฮ้ยมีแบบซับไทยให้เราดูถูกลิขสิทธิ์
อืมอืม หรือไม่ก็อาจจะเข้าโรงปกตินั่นแหละ
โรงเนี่ยของไทยอ่ะผมว่าเข้า 100% เพราะบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่หนังอ่ะเข้าทุกเรื่อง
อืม ครับ
ไอ้ Godzilla Kong ก็เข้า
อืม
Mortal Kombat ก็เข้าพวกหนังใหญ่อ่ะเข้าฉายหมด Black Widow เนี่ยโรงไทยอ่ะฉายอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็รอลุ้น Disney Plus ว่าจะเปิดตัวทันไหม
อืม
ถ้าทันบางคนก็อาจจะสะดวกดูอยู่บ้าน
ครับ
อันนี้รอลุ้นดูแต่ที่เมืองนอกเนี่ยที่ประเทศที่เขาใช้ Disney Plus ได้แล้วเนี่ยมีให้ชมเลย
อืม
จ่ายตังค์เพิ่มแค่นั้นเอง
ครับรอวันแค่นั้น
และตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าไม่เลื่อนละ
อืม
ขอให้ไม่เลื่อน
<laughs>
กรกฎาคม
ครับ
ก็จะได้ดูกันแล้ว น่าดูน่าดูคือ Black Widow นี่มัน MCU เราดูอยู่แล้ว
ครับ
และจริงๆควรจะต้องได้ดูเป็นปีแล้วด้วย
อืม
นี่มันเลื่อนมาจะเป็นปี2ปีแล้ว ตื่นเต้นแน่นอนเรื่องนี้ไม่ต้องสืบแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อย hype เท่าไหร่เพราะว่ามันดู
<laughs>
มันดูมาหลาย trailer แล้วมันดูมาเยอะแล้ว อันนี้มันเหมือนแบบกระตุ้นอีกทีเว้ย
ครับ
ก่อนฉาย
อืม
บางช่องนะอย่างที่ผมบอกนะผมเคยบ่นไปในคลิปเก่าๆด้วยว่าเวลาคุณไปเอา trailer ของ Official อะแล้วไปอัพเองในช่องคุณอะคุณน่าจะพิมพ์ชื่อให้มันตรงกับ Official Official เนี่ยเขาใช้คำว่า
อืม อืม
new trailer
อืมจะได้รู้เวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหน
ไอช่องอื่นชอบไปเขียนกันเอง Final Trailer
<laughs> อ๋อ
Trailer 3 Trailer 4 คือแบบ ก็ตามเขา Marvel เขาเขียนอยู่ new
ครับ
new ก็ new แค่นั้นเอง
อืม
น่าจะเป็น trailer สุดท้ายแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่านี่มันก็ใกล้เต็มทนแล้วก็คือแบบว่าโปรโมทกระตุ้นรอบสุดท้ายเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเราทำ preview ให้
อืม
ลองดูลอง breakdown trailer ดิว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวเรา preview ตัวละครให้เหมือนเดิม
อืม
ว่าใครเล่นเป็นอะไรชื่ออะไรผู้กำกับเป็นใคร
อืม
อะไรยังไงแล้วทำ preview ทำ breakdown trailer ให้เหมือนเดิมกดติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆ
อืม
อะไรพูดถึงกดติดตามขอบคุณทุกๆคนเลยที่เป็น Subscriber ช่องเรา
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกๆคนที่กด sub กดติดตามให้ช่องเราไว้แล้ว
อืม
มันเป็นแรงพลังและกำลังใจที่ทำให้ช่องเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปใครที่เซตชื่อเป็น
ครับ
Public เราขึ้นชื่อตลอดอยู่แล้วโชว์ตลอดเช็คชื่อตัวเองได้เลย ส่วนใครที่เซตเป็น private ไว้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาไม่เห็นชื่อก็จริงแต่เรารู้ว่าช่วยกดช่วยเหลือช่องเราอยู่เพราะว่าจำนวนตัวเลข sub เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอยู่โอ้โหตรงนี้ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คุยกันอย่างคลิปนี้เมาเลยเต็มที่รอไหม อยากดูหรือเปล่าหรือแบบขี้เกียจแล้ว
อืม
รอจนแบบว่าไม่ดูแล้วเว้ยขี้เกียจจะดูแล้วเว้ยมันช้าเหลือเกินนานเหลือเกินกว่าจะเข้าฉายก็แบบว่าเฉยๆแล้วหรือยังแบบหายอยู่ยังแบบโหพี่มัน MCU หนังใหญ่
อืม
โหเราแบบเว้นกันเป็นปีๆต้องดูหน่อยเมาส์มาคุยกันพิมพ์มาคุยกันได้หมดทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เมาส์มาคุยกันผมตอบครบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วไม่มีปัญหาใครที่ชอบช่องเราฝากรบกวนแชร์ไปเพื่อน
ครับ
ส่งต่อคลิปไป
อืม
ป๊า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 ใครยิ่งคนที่กดติดตามมาให้แล้วเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากมีคอมเมนต์หนึ่งโหทักมา คุณมามจัง บอกว่าโหพี่ช่องพี่เนี่ยผมแบบ คือแชร์ให้ทุกคลิปโอ้โห
เอ้ย แจ๋วแจ๋ว
แล้วแบบอยากจะเข้าไปกระโดดกอด <laughs> ทะลุจอไปแบบไฮไฟทีนึงเด้โอ้โหน่ารักมากเขาพิมพ์มาบอกเราเลยว่ากดติดตามไว้ให้แล้วด้วยและคลิปเนี่ยแชร์ให้ตลอด
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ หรือใครที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้เลยถูกใจเลยพี่แม่ง reaction กันมันดีเว้ย แบบถูกชะตากันลองย้อนกลับดูในช่องเราคอนเทนต์เราเยอะนะมีหลายอย่างไม่ได้มีแค่ reaction trailer มีรีวิว preview spoil โอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด และคนที่ยังลังเลกับช่องเราอยู่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้เพิ่งมาเจอเรา2คลิปที่แล้วกดติดตามให้ช่องพี่เขาดีไหมไม่ต้องลังเลแล้วทุกคนอย่าลืม
Subscribe
Subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูแน่นอน 1,000,000%.